สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน สวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้ครูมาก็จะมาติวเช่นเดียวกันนะครับนะก็จะมาติว เมื่อคลิป EP แรกนะคลิปติว EP แรกก็จะเป็นคลิปติวของ การหารนะครับ ก็มา EP ที่2ก็จะเป็นนะตามตัวชี้วัดเลยนะครับตามตัวชี้วัดเลย นะครูมาสอนตามตัวชี้วัดเลยนะครับนะ มาตรฐานเลย ระดับมาตรฐานนะครับนะ สอนตามตัวชี้วัดเลยก็ EP ที่2ก็จะเป็นในเรื่องของเวลานะครับนะเรื่องของเวลาซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับนะ การหารเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับนักเรียนนะครูได้ย้ำมากเลยเรามีโอกาสได้มาเรียนในช่วงนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่านักเรียนได้ นักเรียนลืมหรือเปล่า โอเคนะครับ เรามาดูข้อที่5ต่อนะครับเรามาดูข้อที่5นะครับผมพยายามจะทำประมาณ10นาทีนิดๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะตัดแล้วก็จะไปทำ EP ถัดไปนะครับนักเรียนจะได้ดูแบบไม่เบื่อมากไม่ยาวมากนะครับนะโอเคนะครับ โอเค ในเรื่องของเวลาในวันนี้นะครับหน้าข้อ5จากรูปเนี่ยรูปนะครับจากรูปนาฬิกานี่แหละ เป็น ในเวลากลางวันเราถามว่าในเวลากลางวันนะครับนักเรียนนะ จับ keyword ให้ได้ ในเวลากลางวันเป็นเวลา นะตามข้อใด โอเคนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับนักเรียนนะ ฉะนั้นเราจะไปดูเข็มยาวว่าเข็มสั้นนะครับที่เป็นนาฬิกานี้นะ ใช่ครับนักเรียนเราจะไปดูเข็ม สั้นนะครับนักเรียนนะ เราจะไปดูเข็มสั้นนะครับ เราก็จะไปดูเข็มสั้นนะครับ ฉะนั้นเข็มสั้นชี้ไป ตัวเลขอะไรใกล้ใกล้เลขอะไรมากที่สุดครับใช่ครับ11แสดงว่าอันนี้เห็นปุ๊บไม่ต้องไปดูนาทีแล้วแต่ถ้าเรา อยากจะรู้ให้เยอะที่สุดก็ไปดูนาทีนะครับฉะนั้นนะเข็มยาวที่ชี้ไปยังเลขอะไรครับนะ ชี้ไปยังเลข2ก็จะได้10นาทีนะครับนะชี้ไปเลข1ก็5นาทีนะครับนะก็จะมีขีดขีดนะ ขีดขีดถึงเลข2ก็จะมี10ขีดนะครับก็10นาทีนั่นเองนะครับฉะนั้นนาทีเดี๋ยวครูขอทบทวนนะครับนะ1วันมีเท่าไหร่ครับ1วันมีกี่ชั่วโมง1วันมี24ชั่วโมงนะครับนักเรียน1วันมี24ชั่วโมงนะครับ แล้วก็1ชั่วโมงมีกี่นาทีครับนักเรียน1ชั่วโมงก็จะมีอยู่60นาที1นาทีมีกี่วินาทีครับนักเรียน1นาทีก็จะมี60วินาทีนะครับนักเรียนโอเคผ่านข้อนี้ เยี่ยมมากนักเรียนนี้ <laughs> เก่งจริงๆ โอเค ต่อไปข้อที่6นะครับจากรูปนี่แหละรูปนี้ นะครับ จากรูปนะครับ รูปนี้เป็นเวลาเท่าไหร่อันนี้เราต้องดูให้แม่นนิดนึงนะครับนะเราต้องดูให้แม่นนิดนึงเราต้องดูขีดด้วยนะครับนะ ฉะนั้นนะ ตรงนี้ถ้าเราเห็นปุ๊บนะเราเห็นปุ๊บเราก็จะบอกว่าเป็น8นาฬิกาเลยใช่ไหมแต่ในช้อยมีไหม8นาฬิกามีไหม ไม่มีมี7นาฬิกา นะครับฉะนั้นน่ะ19นาฬิกานี่ใช่ไหม19นาฬิกานี่ใช่ไหม อันนี้เขาถามว่า เวลากลางคืนนะครับนักเรียนเวลากลางคืนเวลาที่มืดแล้วนะครับนะช่วงเวลากลางคืน ฉะนั้นเราจะไปบอกแต่ถ้าเราไปบอกว่า7นาฬิกานี่ก็คืออะไรครับตอนเช้าใช่ไหมอันนี้ข้อนี้ ตัดทิ้งได้เลย ตัดทิ้งได้เลย ฉะนั้นเรากาข้อขอไข่ได้เลยครับแต่ให้ชัวร์นะครับเราก็ไปดูนาทีว่าเอ๊ะตรงไหมนะเข็มยาวนะตรงไหมนะครับนักเรียนนะเข็มว่าเข็มยาวนั้นตรงไหม ก็เลยอะไรครับนะก็จะเลย11นะ2ขีดก็ตกอยู่ที่57นะครับนักเรียนกาปักเลยนะครับ โอเคนะครับนักเรียน โอเคนะ โอเค เดี๋ยวครูขอตัดคลิปนี้สักหนึ่งนะครับนักเรียนนะ สวัสดีครับ